Tre.
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนจ้ามาจากนี้ละมุนจะพาชมโบสถ์แปดร้อยแปดร้อยห้าสิบปีโอ โหดนะโหดนะว่าเหตุแต่นั้นเนี่ย
Heddal.
เหตุดันเหตุดอนจ้ะพี่น้องขอโทษหลายๆแต่เหตุดอน พอดีนี่ละมนผ่านมานี่ละมนเห็นโบสถ์หลังนี้สวยงามนี่ละมนก็เลยจอดแวะให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะมาจ้าเดี๋ยวนี้ละมนจะพาชมจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องนี่ละมนจะพาชมอ่า โบสถ์เก่าแก่นะจ๊ะแปดร้อยกว่าปีไอ้คนไอ้คนละโอ้ ประมาณแปดร้อยกว่าปีจ้ะพี่น้องโบสถ์หลังนี้จ้ะ อยู่ ฟ้าเหตุเตนนะโหดดัน
Heddal.
เหตุดันเหตุดันจ้ะพี่น้องเหตุดัน อยู่เหตุดันนะจ้ะ โบสถ์หลังนี้จ้ะพี่น้องจ้ะเป็นโบสถ์เก่าแก่จ้ะ แปดร้อยกว่าปีแล้วจ้า จ้ะ ตรงนี้จะเป็นพวกคล้ายๆร้านกาแฟร้านอย่างนั่งกินนั่งดื่ม แต่ coffee คาเฟ่นะ
Eh, nei, det er sånn like a museum.
Museum หรอพี่น้องตรงนั้นโทษนะจ้ะมันเป็น museum จ้ะพี่น้องจ้ามาเข้าไปเบิ่งไปชมได้จ้ะตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น museum จ้ะพี่น้องจ้า อันนี้คล้ายๆกับหอระฆังบ้านเฮาเนาะว่าเฮ็ดแต่ฮัก
Jeg tror det er en sånn bjelle.
เอ่อหอระฆังเลยพี่น้องไอ้สั่นกระดงกระดิ่งอะจ้ะตรงนี้จะเป็น
Mm.
museum แต่ถ้าใครมาเที่ยวแถวนี้ก็มาแวะเด้อจ้า เห็ดเห็ดดัน
Heddal.
เห็ดดันเห็ดดันจะพี่น้องซื้อ
Den er åtte hundre og tjue år.
Åtta hundra
Eight hundred.
อ๋อ eight hundred ก็แปดร้อยปีนึกก็ว่าแปดร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
Ja.
แปดร้อยกว่าปีสามียก
Eight hundred twenty years.
eight hundred fifty year แปดร้อยห้าสิบปี โบสถ์หลังนี้จ้ะฝนตกพี่น้องนี่ละมนเลย บ่กล้าย่างออกย่านมันเปียกนะจ๊ะ สวยงามจ้ะ สี คือไฟใหม่นะพี่น้องเนาะสีดำๆนะจ๊ะ จ้ะ แปดร้อยห้าสิบปี จ้ะเด็ดได้ได้บ้านนี่แหละเด่นนะฝากะ Hvorfor Hvorfor det det har denne farge Jon คือสีดำคือไฟใหม่นะพี่น้องเนาะ
For det er sånne tjære.
ใช่ จ้ะ ลวดลาย แปดร้อยห้าสิบปีโบสถ์หลังนี้จ้ะ โหดัน ใครมาก็แวะมาเที่ยวมาชมเบิ่งได้เลยจ้ะพี่น้อง จ้ะตรงนู้นจะเป็น ที่เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ มายัน เป็นพิพิธภัณฑ์ ต้องฟิตอยู่เรื่อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สวยงามเนาะจ้ะฝนตกจ้ะพี่น้องจ้ายันกล้องพัง สวยงามป่ะจ้ะ ไปจ้ะ พี่แคนโกย้ำ <laughs> นี่จ้ะพี่น้องสวยงาม ไปแล้วจ้ะฝนตก ไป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 กลับบ้านกันจ้า สวยงามสวยงาม นี่ละมนก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้าขอขอบพระคุณหลายจ้าที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้นิรมนโบเซรุ Channel จ้ะพี่น้องจ้าขอบขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า